สวัสดีค่ะ สวัสดีดิ
สวัสดีครับ
<laughs> อันนี้เป็นมันญี่ปุ่น เราลงกระถางตอนกันยาปีที่แล้ว แล้ววันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะได้กินหัวไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันดี เราก็จะเอายอดเนี้ยไปชำใหม่ เราตัดยอดมันไว้ก่อน
ครับ ครับ ขอกินได้นะ
พอให้ได้กิน ตัดตรงไหนก็ไม่รู้นะ แอบวางไว้ก่อน
อืมอืมอืม
อุ๊ย <laughs> มันหวานญี่ปุ่น กันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาแปดเดือนนะจ๊ะ แปดเดือนมึงได้เท่านี้เหรอ
เนี่ยต้องรอไปสองปีให้ได้แดก
<laughs> เดี๋ยวมันอาจจะมีอยู่ข้างล่าง
อ๋อเหรอ โอ้โหปิ้งกินทั้งตำบลเลย
<laughs> เราจะไป เราจะไปปิ้งกินที่กลางเต็นท์ พอมีเท่านี้จริงๆเหรอวะ ขอคุยก่อนนะ ที่รอยังมีความหวังมากๆเลยอะ กระถางก็ใหญ่ ดินก็เยอะนะมึง
เติมเติมน้ำข้างล่าง เอากระถางที่ปลูกกะเพราดีกว่า ให้รากใหญ่ไปเลยต้นเดียว อย่างเงี้ย
อ้าว เป็นไง รอตั้งนาน พอกินไหม
โอ้ย รดน้ำสอง หกเดือน
รดน้ำมาแปดเดือน ใครจะกิน
มันตายแล้วนะ
ใครจะกินก็กิน